สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกษตรบ๊อบนะครับ วันนี้ทำนา ปราณีตนะครับ <laughs> ตอนนี้เก็บผักบุ้งออกจาก แปลงนานะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะทำพันธุ์ข้าวนะครับ นี่นะครับ ผักบุ้งเยอะไปหน่อยนะครับ นาปลอดสารเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้สารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เน้นการไถกบนะครับ เริ่มตั้งแต่ไถกบตอซังข้าวนะครับ แล้วก็หว่านเมล็ดปอเทือง นะครับ แล้วก็ไถกลบอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้แหละครับ ตอนนี้ปั่นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ขั้นตอนที่เก็บผักนะครับ ก็คาดว่า จะลดปริมาณน้ำลงนะครับ แล้วก็ปักดำนะครับ แล้วก็ไถ ปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงทุนค่อนข้างเยอะครับ กว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ หลายรอบนะครับ